นี่ครับ อุ้ยดอกงามตัวละ อุ้ยขาเห็ด สองดอกครับนี่
ยัง
เห็ดไข่
ป้าดผีบ่าวยังออกอยู่
ป๊าดนี่สิเหรอครับ
ออกเป็นไงเลยเห็ดปวกออกครับผม
นี่ครับ เห็ดปวกจิกหรือเห็ดปวกใหญ่ดอกนี่ โอ้ยพี่ ครับโอ้ยแม่นเบิดบ่าวพี่
โอ้เห็ดเป็นพักช่วงแล้วก็เห็ดปวกออกมันครับผม สองบ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมมาพบกับสองบ่าวในช่วงแรกครับผมมื้อนี้
หลังจากนี้สองบ่าวกลับมาที่อีสานครับผม
เมียนครับผม
กลับมาฮอดมือนี้เลยครับผมเดี๋ยวนี้ครับผม
เมียนครับ เกิดขึ้นมาจอบมึงเห็ดเนาะ
พากัน กินข้าวล้างหน้าล้างตากะพากันมาจอบเบิ่งเห็ดครับผม
เมียนครับผม
เพราะว่าบ่ได้ฮู้ว่าเห็ดหยังออกเนาะมาเนาะ
เมียนครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็มีคลิปวันที่ประจำวันที่30มิถุนายนเนาะ
แม่นครับผม
2568ครับผม
แม่นครับผม
ขึ้นมาก็มาพ้อเห็ดเผิ่งครับผมอู้พ้อดอกเน่าก็มีเนาะ
ไป ไปลุ้นเบิ่งกับสองบ่าวเบิ่งครับผม
เผิ่งดำครับ
คลิปใหม่เด้อครับผมประจำวันที่
30
30มิถุนาครับ
นี่
เห็ดเผิ้งดำครับ
มีเงินทองยังขาวอยู่ครับนี่
นี่
เห็นอยู่ดอกเดียวครับผมนี่
ไปลุ้นเบิ่งครับผม
เห็นบ้างอีกดอกนึงครับ อุ้ยดอกงามตัวละ
เห็ดเผิ้งออก
เมียน โอ้ยอยู่ทางในก็สิบ่ออกคือกันบ่นี่ นะครับ
สามดอกแล้วครับผม
เมียน
เศร้าแล้วครับผม
แค่อีกดอกนึงครับ
ใช่
ดอกกำลังงามๆเนาะ
นี่ครับ เห็ดปวกออกครับผม
เมียนครับ เห็ดปวกจิกหรือเห็ดปวกใหญ่ดอกนี่ อยู่ใต้ขอนนี่ครับนี่ พอได้ปนอยู่เด้อครับนี่ ไม่เห็นปวกจิกเบาๆไม่เห็นอุ้ยดอยใหญ่เนาะ
แม่นเลยคือเปล่า แม่นครับ
นี่ครับ น้องมันหอมตำตึงเลยครับ อุ้ยพี่ ครับอุ้ยเมียนเบิดบ่าวพี่
โอ้เห็ดเป็นพักช่วงแล้วก็เห็ดปวกออกมันครับผม
เมียนคือจังปีที่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ขาเพิ่งสิบ่ได้เนาะข้างไป ได้ปนละมื้อแรงนี่
ได้เลย
ได้ดอกแข็งอยู่ครับ
อันนี้บ่เอาครับผม นี่เลย ที่เป็นหอมครับหอมเนี่ย
จะมาหอมแห้งเนาะ
ป้าดผีบ่าวยังออกอยู่
ปาดมันที่เหรอครับ
ออกเป็นไงเลย
ดอกยางงามครับนี่
แม่นครับ
ผมเป็นดอกหานเพิ่นบ่นี่ เห็นครับ ฝั่งขาวๆเลย ก็ยังมีให้เก็บอยู่ครับผม
เราเบิ่งไปเรื่อยครับผม
นี่ครับ สองดอกครับนี่ เห็ดไข่ มือดอกซ้ำนี่กับหอมใส่ได้นี่
รอเบิ่งบ่มีครับผม
ไม่ยังครับ ดอยนี่เป็นดอยน้อยครับผม นี่ไม่ได้อาจจะไปถึงดอยใหญ่เนาะ
ครับ
เพื่อเพิ่นออกหลายคนนี้ครับ จะบางพุ่มอันนี้ใช่
ใช่ล่ะ
นี่เด้นี่ต้นนั่น
ใส่
นี่สองดอกนี่
อ๋อ
โอ้ นี่สองดอกเก็บอยู่ครับนี่ ดอกนี้จะเน่า อุ้ยขาเห็ด
หอมคักครับผม
เมียนครับ ตามจริงเป็นดอกอ้อมโพ่นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ
มือตื้อๆแล้วครับผม สมาธิผ้าออกไปแล้วครับมือนี้มา สำรวจเบิ่งป่าเบิ่งหมายอยู่ครับ ว่ามือสิได้ไปทางไหนครับ
มี6 โมงบ่บ้าง
ครับ6 โมงครับผม
6 โมง
แม่นครับ ไปย่างออกจากป่าครับสองบ่าวครับ มาหอดกะ เขาป่าเห็ดเลยครับ
กินข้าวแล้วนะร่างกายเรา กินย้อยเลยครับ นี่ดิ โอ้โหเป็นไง ไหนอยู่ ไหนอยู่
ต้องใช้สีเส้นดอยแล้วครับผม
เนียนครับ ใช่ก็ได้ปนเด้อครับนี่ใส่ซี่หาดอกครับ
แกงน้อยนึงครับผม
ทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดเผิงทั้งเห็ดกอแดงเนาะ
ครับแกงร่วมด้วยกัน คลิปมื้อนี้ก็บ่เป็น นี่ครับคลิปมื้อนี้ก็บ่ยาวปานใดครับผม
เบิดบ่
ครับ พาพี่น้องย่างออกจากป่าแล้วครับ แล้วมันสิมืด
มาเบิ่งไว้ครับผมมื้ออื่นสิได้รู้ว่าดอยนี้มันบ่ออกครับ เดี๋ยวไปดอยใหม่เนาะมื้ออื่นนี่
แม่นครับ
นะครับ ถือว่าหมานเติบอยู่ครับผม แกงอิ่มอยู่ นี่เด้ แม่นนี่
ใช่
อาหารบ่ได้ขึ้นมาเทิงอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ท้องขาวดีครับ
ออกป่าป่ายเนาะ
นี่ครับ อยู่นี่ออกดอยแง่ก็ต้องออก
ออกคือสิบ่หลายปานใดครับผม
แม่นครับผม ตกน้ำของน้ำจะต้องออก
มื้อนี้เบิ่งสองบ่าวยางเด้อครับ
ขับรถมาเมิดมือแหละมาขึ้นเขาต่อครับผม
ครับมื้อนี้มาลุ้นว่าสองบ่าวสิพาไปทางใดครับ
นี่ครับ มาเบิ่งไว้ก็ดีอย่างนะว่าน้ำอื่นสิได้ฮู้ว่าส่งไปทางใดครับผม
ครับ ตะเวนสิลับขอบฟ้าแล้วครับ
ไก่ลงเหรอครับ6 โมงแล้วทางเชียงใหม่ยังพันได้คำเด้อครับ น้ำมันจะออกนะครับเป็นออก
มีแกงสดน้ำมันฮ้อนครับผม
ปิ่งตำปนบ่
แกงดีกว่า
แกงร่วมๆกันเนาะ
มาฮ้อนๆคือสิมีแห้งครับผม
แกงร่วมๆกันเป็นตาแสบแห้งครับ
แม่นครับ พายางปลาช่วงค่ำครับ
หมื่นละบาท
มีตื้อๆแล้ว
โมเนี่ยมื้ออื่นไปดอยเนี่ยอาจจะได้เห็ดตุกจิกก็ได้เด้
แม่นครับ
โอ้ยนี่ได้เห็นอยู่
เบิดป่าเบิดเขามีแต่สองคนนี่ครับผมย่างอยู่ป่า
พอยามเช้าก็จะมีพี่น้องมาแน่ครับแต่เพิ่นสิหาทางข้างทาง
ครับ
รอบนอกครับ นี่แต่สองดอกเนาะ มันสิเมื่อยกับหมองนี่ละบาดนี้ ปีนไป อ่อนแอแหล่แท้ครับพูด ท่านไปว่าหยัง เฮ้ยบา ท่านพี่น้องปีนเขาแล้วกันครับ
ไปพักอยู่บ้านพระเจ้าข้าวครับผมมาปีนี้แล้ว นี่ไง
เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง
เฮ็ดเพิ่งหยัง
เฮ็ดเพิงใกล้ๆนี่ นั่น แกงแซ่บไปได้นี่
โอ้
เมา เห็ดละโงก
นี่อ่ะ
โอ้โมเมน
บ่แม่น บ่ได้บ่เอา
นึกว่าเห็ดละโงก
กินได้อยู่ครับผมแต่ว่าบ่เอาครับ
แม่นครับเพิ่นมีดอกเดียวเนาะแต่กับเพื่อนร้านก็สิเก็บเอาอยู่ครับ
ครับ พูนผมยางไปเลยครับ
นี่ละบาน ตรงนี้ละ นี่มันไม่กัดกระเท่ามันนะ เก่าขายาวบ่ได้เด้อครับต้องค่อยๆเก่าครับผม
ขับรถแล้ว ผมว่าปีนภูต่อ
นี่ครับ ทางโค้ง
มือสีน้ำเห็นไข่บ่บ่
ใช่ครับนั่งไปเท่าหมูเนาะ
แม่นครับ
ให้ผึ่งกันเน่านะ
น้ำกินน้ำบ่
น้ำไป ไหวแล้ว
พักกินน้ำกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์สองมาน้ำเด้อครับ คลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังครับผม ย่างปลาให้เบิ่งเจ้าคนละคนมีบ่
มี
โอ้ย โอ้ย ยีลากระจุกด้วยไปครับผม
แม่น
มืดแล้วครับ
กูจะย่างไปหอดเด้อครับนี่
ครับ
ไป อย่างต่อครับ มืดละวัน
หน่อไม้อีกละ ออกมาหลายปานใดเนาะตัวนี้
แม่นเพิ่นพัดครับผม เพิ่นแห้งมาเบิดแล้วมันก็สิโป่งขึ้นมาใหม่ครับ3 ปี4 ปีมันก็สิโป่งขึ้นมาใหม่เนาะ
เนี่ยครับ
เห็นเพิ่นแห้งจังซี่เพิ่นบ่ได้เป็นหยังเด้ครับนี่ เพิ่นสิพัดใหม่ครับ
ปลาไผ่ครับผม นอสร้างเหรอ
อันนี้นอสร้างนออะไรกันนี่เด้
แม่นบ่
อันนี้บ่แม่นนอสร้างนี่ ไอ้บังขาวหลาม นอข้าวหลาม
นอสร้างเนาะส่วนนี้ จะไปขุดเอานอนนั่งดินครับ
โอ้ยหวานตัวนั้นนี่หวาน เดี๋ยวสุดท้ายจะไปกินตรงนี้
ถ่ายไปเพราะได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผม
เอาให้ในมือหรือเปล่า พี่ ตะเวนอยู่พี่
ฮู้ เย็นสบาย เห็ดระโงกก็บ่เห็นเนาะ ฝนตกเรื่อยๆอยู่ครับผม เห็นไหมเปล่า เดี๋ยวนี้ดมแล้วครับผม แต่สิพาพี่น้องย่างต่อแล้วครับ นี่แหละครับก็สิเอาเห็ดขึ้นมาได้ครับผม
แม่นครับพอสิได้เห็ดแต่ละดอกเนาะ
ครับ
กระตาสองมอนก็บ่แม่นน้อยๆเด้อครับนี่ นี่ครับ ใหญ่ครับนี่
เดินทางต่อไปครับ
เฮ็ดตั้งแต่ที่นี่ก็เห็นบ่หลายเนาะ
แม่นครับ ที่แรกๆเห็น เห็ดเพิ่งดำอยู่นะมารอบนอก
หนึ่ง
เห็ดขาวดิน
รอบนอกไปเห็ดผึ่งดำสองดอกครับผม ดอกเน่ากับหิน เอามาข้างในบ่ได้จ้ะ
เห็ดปวกก็เห็นอยู่ถ้าไปดอยใหญ่อาจจะเห็นครับผม
ที่เป็นปีก่อนสองเราเก็บครับผม
แม่นครับ
ฟังหนึ่งเป็นปลาไฟหมดเลยนะครับ
ครึมๆครับผม
อืม
โอ้
แต่ว่าจะพุ่งไปหรือเปล่า
พี่น้องยางทันมาเนาะ <laughs> ยางเร็วปะนี่
มันเป็นรถที่ใดเนาะ
แม่น
เน่าครับ มองเรื่องนี้ อ๋อ
นี่ปะ
เรื่องนี้ก็แม่นมันเลย ไม่ใช่
มันออก
กูจะย่างหอดผมเห็นกูจะย่างออกไปหารถได้ครับผม
ครับ นะครับคลิปมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวสองบ่าวฟอยางออกจากป่ากันครับผม
แม่นครับผมเดี๋ยวหมื่นก้อนครับผม
ไปจะพอกันสองบ่าวคลิปมื้อว่าสิพาไปใส่ครับผม
แม่นครับผม
เออยางถอยหลังนะเจ้า
<laughs> ส่วนคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับผมขอต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ยังมาได้แกงครับผม
ครับ ส่ำนี้แหละครับผมไป
แม่นครับไป
สำรวจป่าครับผม